ค่ะก็ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มากค่ะวันนี้แต่ว่าผึ้งก็เยอะมากเหมือนกันค่ะผึ้งผึ้งเยอะเหมือนเดิมค่ะ ส่วนนี้ก็ โซนนี้เหมือนบานพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันมากค่ะ สวยสวยค่ะ ดอกทานตะวันบานเต็มทุ่งแล้วค่ะ Sunflower Festival ที่ซีแอตเทิลค่ะ มาเที่ยวซีแอตเทิลกันนะคะ เที่ยวกันจ้า สวยงามค่ะเพื่อนๆ ไว้มีโอกาสแวะมานะคะ ท่านใดที่มาซีแอตเทิลต้องมานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของอ่า festival ของ Sunflower แล้วก็อีกเดือนหน้าก็จะเป็น Pumpkin Patch ค่ะ ก็จะเป็นพวกเก็บ ฟักทองค่ะ ก็จะใกล้วันฮาโลวีนค่ะ ส่วนนี้ก็คงเปิดเช่นเดิมค่ะ แต่อันเนี้ยเราอยู่เราก็มาชมความสวยๆ งามๆ ของดอกทานตะวันกันก่อนเนาะค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่กว่าหน้านางอีกค่ะ ก็ไว้มีโอกาสเพื่อนๆ แวะมา แวะมาหาเพจเลาะไปพอได้ม่วนได้นะคะ เดี๋ยวพามาเลาะค่ะ ก็ยังอยู่ที่ซีแอตเทิลเหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้เพจผ่านการสร้างรายได้จากคลิปสั้นแล้วค่ะ ก็ยังสะสมนาทีไปให้ถึง หกหมื่น นาทีต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ผ่านได้สู้ต่อไปนะคะ มีกำลังใจสู้ต่อไปทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเครื่องมือก็มาทำคลิปสม่ำเสมอเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกเพจนะคะ สู้ต่อไปนะคะ เอาดอกไม้เอากำลังใจมาฝากค่ะ สู้ๆนะคะ เพื่อนๆ สวยอีกแล้ว ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ ฝั่งนี้ดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ วันนี้ที่ โซนนี้ดอกใหญ่มาก แล้วก็บานพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันมากเลยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ ได้เห็นบรรยากาศของทุ่งทานตะวันนะคะ วันนี้เราอยู่กลางทุ่งดอกไม้ค่ะ คนสวยๆ อยู่กับดอกไม้สวยๆ ค่ะ เป็นหลักการค่ะ ต้องสวยเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็วันนี้แม้อากาศร้อนเราก็สู้ค่ะเพื่อนๆ ซีแอตเทิลร้อนค่ะ เก้าสิบ กว่าฟาเรนไฮต์ แต่ว่าเราก็ยัง อยู่กลางแดดจ้ะ เพราะว่าเราเห็นดอกไม้สวยๆ เราก็อดที่จะถ่ายรูปเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆไม่ได้เนาะค่ะ ก็ ใครที่มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวซีแอตเทิลกันนะคะ สวยงามมากค่ะ ช่วงนี้ซีแอตเทิลมีแดดจ้า มาดูความสวยงามของดอกไม้ดอกทานตะวันกัน ฝั่งนี้บานสะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลย เป็น ทุ่งทานตะวันทุ่งใหญ่มากค่ะ ก็ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่นี่ที่ซีแอตเทิลค่ะ Thomas Family Farm นะคะ สวยค่ะวันนี้วันมีแดดของซีแอตเทิลค่ะ ดอกไม้บานสะพรั่งค่ะ ทุ่งทานตะวันบานสะพรั่งแล้ว มาเที่ยวซีแอตเทิลกันค่ะ สวยมาก แล้วก็ผึ้งเยอะมากเหมือนเดิมค่ะ ผึ้งเยอะมากค่ะ มีผึ้งเยอะมากเลย มีผึ้งมาไต่ตอมเกสรเยอะมาก ดอกใหญ่มาก ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ซีแอตเทิลมีแดดค่ะ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมาอยู่กับธรรมชาติเนาะ อยู่กับความสวยงามของดอกไม้ค่ะ สวยๆค่ะ